ไม่เปรี้ยว อร่อย
มา ป๊าป๊าไหนของใคร
ป๊าป๊าถ่ายรูปหนู
ป๊าป๊าโกเหรอ
อืมถ่ายถ่ายหนูกินผักนี่ไง
ไอ้จ๋ากินผัก
ใช่ค่ะหนูกินผักหนูเก่ง เดี๋ยวมาหยิบให้ไหม มาอ้ำ หมดยังหนูเคี้ยวอยู่หนูเคี้ยวผักหนูเก่งแล้วหนูเคี้ยวผักดีอ่ะปากกันนี่ปากให้ปากให้ปากป๊าดูยังไงผักเต็มปากเลย <laughs> เด็กกินผักเด็กคนนี้เก่งจริงๆเลย
นั่นน่ะมี
นี่ไงนี่ก็
ด้วย
อืม
มีนี่ไงนี่ไงมาให้อืมมาม่าแบ่งไว้ให้แล้ว อืมทำกันยังหนูจะกินแต่ขนมปัง
ป๊าป๊าป๊า
เอาพอพอพอแบ่งคนละอันกับหมาม่านะคะ
ค่ะ
Sinlin ต้องชอบแน่เลยขนมปังเนี่ยอร่อย
อืมอ๋ออืมอร่อย หนูกินผักอีกแล้วมากเก่งมาก
อร่อยมากเลย เก่งจังเลย
อืม เห็นไหม พอแล้วป๊าป๊าไปกินเถอะค่ะ